ดบโลหนึ่ง
โอ้ยกินบ่เบิดหรอก
เอาไปก่อน
โลนึงเต็มเลย
เต็มเลยบ่
เต็มเลย เกินจะมาก ก็ละเซน
อ่ะบ่บ่เติมสิ้นไปสักสักตอนหนึ่งบ่ น้ำใจไม่ค่าใจดีอยู่เออตอนเดียวก็พอแหละ <laughs> เป็นบอกว่าใจดีนะผู้ใดมาค่ะมาซื้อซอยเพิ่นเนี่ยเด้อ แคนกับพองามแห้งไม่ค่าเพิ่นส่วนกินตำกระปุ่นเนาะ โดยโดยขอบใจหลายๆ สาธุ คิงมีแต่คิงน้อยบ่บ่มีเอิญเลยคนแม่นบ่ ไปทางผู้สลาวทางนั้นทุกคน เจ้ขาวกับน้องหน่อยพาดตัวตอนนี้
ร้อนมากตอนนี้ฉันจะไหม้แล้ว ไม่เคยตากแดดเพิ่งเลย
แม่นตัวบ่ บ่เป็นอย่างดอกว่ามีแฟนต้องตกมือกับผมมี
เพื่อเพื่อแม่คนเดียวฉันทนได้
เพื่อแม่นะ
ตากแดดก็ทนได้ค่ะ
เพื่อแม่เพื่อแฟนแบบนี้โอ้
ได โอ้ยทำไมมันมาแรงจัง
อันนี้ พอดีมเปิดห้างเลย อ้วยอ้วย ให้ไปให้ไปหน่อย มาซีสีมือคำสีเด้อ
แซ่บ
สีมือน้องหน่อย
กับน้องน้อย
ขอเฮ็ดแกงเฮ็ดใช้สิเฮ็ดออมสินเด้อ
เออ
สองคน สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่หยังก็ตลาดปากเซ
ดาวเฮือก
ตลาดดาวเฮืองปากเซเนาะสบายดีเด้อ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยเมืองนอกเนาะมื้อนี้เฮาก็จะมาจ่ายตลาดกับน้องน้อยน้องน้อยพาเจ้ขาวมาจ่ายตลาดก็สิเนาะ เพราะว่าคำสีเพิ่นอยู่ห้อง มื้อนี้เฮาจะเฮ็ดหยังกิน
ไปเบิ่งก่อน
ไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินจังใดเนาะสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังแน่มากับทุกคนนี่ใส่เบิ่ง ติดรถกระแวบเนาะ ติดรถกระแวบ พามาเลาะตลาดเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เฮ็ดบด โลเท่าใดฮะ ปลาตัวโลห้าสิบนึงได้ เออ คนเปิดเพลงไปเฮาก็ไปเองนะคนมีงานเด้ ป้า
ตอนเราเด็กเกิดมันไปขี้ไปห้างเฮ็ดโบสเฮ็ดหัวใช่ไหม หอดแม่
เพิ่นเพิ่นมีงานอย่างของเพิ่นนะเพิ่นก็เลยเปิดเพลงในหนึ่งทุกคนตลาดปากเซ ตลาดเช้าปากเซ จะเอาเฮ็ดบดบ่ ถามคำถามคำสีก่อนทุกคน อันนี้เป็นยังแม่ เออบ่เคยเห็นทุกคนอ๋อยารีแพรผู้ใดหมดลูกหย่อนเนาะ เออ ขอบใจเด้อแม่เด้อเด้อเด้อ ทางใด ก็จะมีหมักหมอกหมักม่วงก็ให้เบิ่งนะทุกคนนะ แต่ย่างกันสองสาวแม่ลูก สาวแม่สาวลูกว่าเขาจะเออ
แกงเฮ็ดแล้วก็ออมสิน
อากันเลิศอยู่ใด แกงเฮ็ดหนึ่งแล้วออมสินหนึ่งเลยส่วนเบาหลีกับยังกับกับ กับเบาดีมาบ่ หรือว่าจังใด จุเพิ่นสิตื่นแล้วบ่เพิ่นไปเวียก อันเฮ็ดขาวเฮ็ดขาวหรือเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดขาวทุกคน โลหนึ่งบ้านนี่ ซื้อแกงเฮ็ดหยังเอาจักหน่อยมาเด้อเด้อเด้อ หนังเค็มกับตอนใหญ่ๆทุกคน เด็กข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมา
นี่
ไม่ได้ว่าถึงโลเท่าใด
ให้มาโรเจ็ด
ถ้าขายแพง
อืมไม่ไม่
ตัวใดเสร็จกันสองอย่าง
แล้วแต่ผู้มา
มันเป็นการจังใดตัวนี้ใส่น้ำ
นั้น ของสดเอาไว้เฮิงไหลเอาไปไกลได้
รุดเท่าใด
เอาหลายบ่
บ่อโลเดียวบัดเมื่อจะเอาซื้อกินก่อนบัดทำเมื่อเอาซื้อหลายดอก
เอา หกหาให้
เอาหกสิบก็พอแหละ
หกหาได้
หกสิบหกสิบ
บ่แม่นเขาซื้อแล้วหกสิบ
โอ้ยขายนะทำไมมันจะเสียนะมันจะกินถ้าสมมติว่าโลหนึ่ง
โอ้ยกินบ่เบิดหรอก
เอาไปก่อน
โลนึงเต็มเลย
เป็นเลยบ่
เต็มเลย
เตือนจะมาเนาะ
เห็นแล้วก็ซื้อเลย
เจ๊ขาวขึ้นมากินข้าวเหมาเลย
เขาซีซื้อใส่กับข้าวใส่อะไรน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะเขาบุคคลใส่กะทิหมดเซฟ ไม่ขาดใจดีนะเขาจะหกสิบห้าแต่เขาให้หกสิบ อ่า อุตส่าห์ย่องก็ได้เนาะไม่ใส่เต็ม ซื้อมะพร้าววะ ก็ได้แต่ทุกคน
ไป
นี่พักอันนี้ได้ฮัสไปอ่อมเอาเลยก่อน
ซื้อเสียงก่อนดิ
ซื้อสิ่งก่อนจะนำมาซื้อซอยนะ
เบื่องผลเสียง ไปย่างขอยท่ายแล้ว
อ่ะถ้าบูฮูบูฮูทางไปสิไปทางไหนฮะ ทางไหนสินะ
ดี ย่างเพื่อ
เพราะมากระทำว่าเคยมาก็เคยมาแต่ช่วงตอนเช้าสมัยก่อนมาซื้อไก่ซื้อปลาไปขาย
นี่มาทางที
นะ นะซื้อฮะเพราะว่าให้เจ้าจิ้มพานัง ตอนนี้ก็เราจะไปซื้อซีน ปลาปลาแดกปลาแดกเขามีแหละ
ปลาแดกนี่ปลาแดกตัวอันนั้นปลาแดกอันนี้น้ำพริกผัดเนาะ
บอปลาแดกน่ะกระแสบนะคือมันเอาแกงแซ่บๆนะ
ของแห้งก่อนนี่
ว่าเมื่อกี้นี่พาเขาพากันกินอันเนี้ยยาขับสารพิษนะออกห้อนออกล้นทุกคน เป็นแร่ทุกคน แบบขายสินขายปลาฮะ ปลานี่ตัวใหญ่หรือว่าเขาเผาอะซื้อหม้อใหม่แล้วเขาก็สลองแบบอย่างนี้ก่อนหนึ่งปลา ปลาหนึ่งมักนาวนะ กะโออยู่นะ
ไหว
บอกก็ให้เขาเออเนาะเพราะว่าห้องเขามันนั่นน่ะเนาะ ตลาดปักเซตอนนี้คนก็สิขึ้นหมดหั่นแหละ
โอ้หวังสีพี่
เรื่องสิผิดก่อนบะ ฮะ เขาซื้อตัวเขาต้มแล้วนะ
ไม่มีอันเดียวค่ะ
มี น้องหน่อยพาทัวร์
อันนี้ก็คือตลาดดาวเฮือง
แสดงคนเริ่มเริ่มเริ่มเก็บเลยบัดนี้ฮะ ตลาดปากเซทุกคน เอาอย่าง
จะเอาสีมันบ่ดูเอาตำรวจตรงอย่างมัน
เอาต้มเอาเอาเครื่องในนำแบบว่าผสมกันนะต้มยำในเครื่องในในสิ้นในตับ เอาตับเอา หัวใจมันยังรวมกันบ่
เอาเทคออน
เฮ็ดอ้อมมานะเอาแน่ใด
ตัวนี้ก็โลสามสิบ
อ้อมบ่อยากเอากระดูกนะอยากกินแต่สิ้นนะนะ
ห้องคนเดียวเอา
เขาบอกเอาหัวโลดอกครึ่งโลก็พอ
เอาน้อยหนึ่งนี่นะ
เออประมาณครึ่งโลเลยพอกินบ่หลายคนเลย
หาคนใช้ก็ตรงนี้นะ
คนเครื่องนอกเครื่องในไม่ยังนะ เอาหาสิบพันนะเลือกงามๆหน่อยเด้อ บ่เอากระดูกเด้อ
ก็เอาหลอกก่อน ไปไปเลย
เออ บ่หลายโพดบ่ ครึ่งโล อันนี้โลหนึ่งหรือครึ่งโลเอ้ยเออชาโลหนึ่งใช่ปะ
เดี๋ยวโลนึงค่ะ ที่มัน เอาอะไรที่ ที่ก็ละเซน
อ่ะบ่บ่เติมสิ้นไปสักสักตอนหนึ่งบ่ น้ำใจไม่ค่าจะดีอยู่เออตอนเดียวก็พอแหละ <laughs> เห็นบอกว่าใจดีนะผู้ใดมากะมาซื้อซอยเพิ่นเด้อ
อะไรตลาดปักเซ่เด้อ
มาอยู่ตลาดปักเซฮะ แล้วเพิ่น ก็ได้แล้วหนึ่งอย่างหึ
ลายมือ ใจเด้อ
หลายๆได้ครับสมมติอยู่วันนี้ฮะ เออ
โอ้ถ้าเอาไว้กินตอนแรก
ตอนแรกนะหลายรอบขอบใจเด้อ
ป่ะเดี๋ยวไปซื้อผักแล้วก็ซื้อเฮ็ด
ออกไปซื้อ ซื้อผักซื้อเฮ็ด เฮาเฮ็ดจักเมนูมันนี่
สองที่
ซองก็พอแล้วนะ
ออมกับแกง
เออ ซื้ออันนี้ก็เธอมาซื้อไก่ดิมาลัดไก่มาลัดอย่าง ก็ได้สองอย่างเลยข้าวเมา กับซีน น้องหน่อยพาทัวร์มันนี่
ไปเจอกันค่ะทุกคน
ไปเจอกันทุกคนไอ้ยังก็เอมิวัน
ไฮวัว พักหนึ่งเนาะ
ผักกาดนี่นะผักกาดผักกาดทดมัดเท่าไหร่เอ่ย ผัก ผักซีบ่เอาสบ่
เอา
ผักซีผักบัว
ฮะ โลเท่าไหร่ เก่าค่ะ
อืมเอาเอากระบอกเป็นยังเอาไปเถอะแล้วก็ผักบัว
จะเอาลายดูไหนอยู่วะ
เอาหลายอย่างรวมกัน
มาจังไหนนี่
ฮะโอ้ยไม่ค่าคืองามเจ้าคืองามเถอะเอ้ย บ่แขนกับคองามแหง
เร็ว
แขนกับคองามแหงไม่ค่าเพิ่นชวนกินตำกระปุ้นเนาะ โดยโดยขอบใจหลายๆ
จะย่องจะถึงเลขหกโตเด้อ
สาธุสมพรปากให้เจ้าถือกน้ำถือกน้ำกันเขาจังรวยเป็นน้ำกัน
สวรรค์น่ะเกิดได้หรอ
แม่นแม่นเจ้าคู่ฮู้
แต่คนมีเสน่ห์ของหู
บ่อย่าลืมเด้อเจ้าไปเซโนไปซื้อห้านปิ้ง ปิ้งไก่อยู่เซโนหัน
แต่เจโน่แซ่บไหน
แม่นเขาเปิดห้านอยู่หันแหละ ห้านเขาติดคิวโหลดโลด บันแล้วก่อนบันยังเขายังอยู่ประมาณอีกสามสิบมื้อขึ้น
เรียกกันสิไปแล้ว
โดยโดย อุ้ยลายแล้วนะฮะ ประมาณที่เสาหาเสาหกขุนทำเมือฮะ ห้านเฮาบะติดแคนติดคิวโหลดโลดเพื่อนติดคิวโหลดโลด เซโน แม่นบอกว่าห้านเจขาวเจขาว แม่นแม่น ครับจ้า โดยโดยบัดเมื่อสิมาอุดหนุนโดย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 
ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดยเอาอย่างเอาอย่างเกาะ
โอ้
เอาอย่าง
เขียง
เขียงเออซื้อเขียงขอบใจได้จัง แซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ เด้อเด้อ ได้ยังแล้ว ไหม ให้เดินสวยๆสิหิวด้านหลัง มักซิดาเอาบะ มันเอากระกรอบบะ
กรอบหวาน
เออเอาเอาเอาขายจังไง คือแพงแท้เขาขายทั้งนอกคือสาวพันหนึ่ง เอาบะเอาแล้วอะไรรุ่นหนึ่งเอาเอา เอาเลือกเลือกกรอบๆนะ ตอนนี้กำลังซื้อมักซีดาคนเขาจะเมื่อเมิดบ่เขาจะเริ่มจากโมงเออเขาเริ่มเปิดให้สมัยก่อนเขามาซื้อไก่ซื้ออย่างจากโมงก็แต่เช้า
หาโมงเช้า
เขาว่ากลัวเขาว่าประมาณสามสี่โมงบ่
ตลาดมืดโพดอันนี้หาโมง
เออ เพราะว่าเขาเปิดตอนทำนี้เขาบอกให้รถเข่าไปแล้วเขาให้รถเข่าจากโมงหาโมงบ่
แม่นหาโมง
โลหนึ่งคือหลายแค่ทอดแล้วเอาโลหนึ่งตื่มเลยก็ได้โลสามสิบบอกแล้วตื่มเลยแล้วว่ะสามสิบมันฮะ
เออน้อยเดียว
เออ
ไม่น้อย
มันก็บ่ถึงว่ายังกายบ่แล้วไม่ส่งกันนะได้เงินในส่งกันเลยก็ได้หลายเติบเลยทุกคนจากหน่อยไปเบิ่งการว่าจะได้ยังไปกินอีก
เฮ็ดโบดแต่ว่าอยากบ่
ฮะลองสักหน่อยจักหน่อยไอ้นะสาวไม่จ่ายเป็นจ่ายเนาะได้งบมัดเท่าใดงบมัดเท่าใด
อาแซน
ป้าโต
ว่าสิซื้ออันนั้นอยู่
ซื้ออย่าง
ยังวะโอ้ยคือบ่
คิดบ่ออกปะพักไปลอกก่อนพักบัวให้ได้แล้ว
อีก
มกเพชรสิ
เกี่ยงบ่โลสิบห้าพัน
อืมขิงมีแต่ขิงน้อยบ่บ่มีเอิญเลยมันขายหมื่นเท่าใดนะฮะนะโลสามพันเนาะบัดเมื่อจะซื้อมาซื้อเมื่อนะลูกลูกสาวแบบว่าเติมเน่น้อยนึงแบบสิแล้วเอายังอีก
ของวัวฮีมะ
เขาเอิ้นยังก็
บัวหิมะ
บัวหิมะบัวหิมะ
เสียบ่
เอาวะ
Cái mẹ về ơi. Nào lúa hai lăm nha cái đừng có.
หนึ่งวันในการตามลูกสาวหน่อย
กินเฮ็ดอันนี้บ่
แล้วแต่อยากกินเฮ็ดอย่างได้เมิดแล้วแต่หน่อย
อยาก เอาบ่
เอาก็เอาอ่ะเพื่อนเนี่ยคำซีซีบ่ให้ครับบ่ <laughs> ฮะบ่ไหนคำซีซีบ่ให้ครับบ่
หายดอกพอแล้วเนาะถุงเดียว
พอแล้วทงเดียวก็พอแล้วเพราะว่ากินสามคนหนึ่งฮะน้อยเดียวเอาสองทงก็จะอ่ะเอาบ่
มันสิกินเบิดบ่
เอากับเพื่อเพื่อเพื่ออาริต้ากับเผิงมากินน้ำเอาก็ได้
น้อยหนึง แม่นเฮ็ดได้
จะคุบสอบให้เจ้าก่อน
ซ้อมอยู่แต่ว่าก็ซ้อมมาเวิร์ดซ้อมเวิร์ดหลายค่ะบ่ได้
มือถือไป <laughs> เรื่องนะปะ ยังอีกใบขี้หูดเอาบ่
ใส่แกงเห็ด
ฮะ
ใส่ออม
ใส่อ่อมหัวสิงไทยใบขี้หูด เอาเอาเท่านั้นแหละกับใบหัวสิงไทย เอามัดหนึ่งมัดน้อยๆก็พอแหละ กระปุ้นก็ไปจะกินจะกินนะ มีบ่าไปหน่อยในกระเป๋านี่ก็มี ผักอีตู่เขาได้แหละ ใส่ผักอีตู่หรือใส่ผักขะแยง มัดเท่าใดนี่ฮะ เท่าใดไป
เอาแม่ มันบ่ได้เข้ามาคนเก่านี่นะ
ไป ไปแล้วกันเพราะว่าเขาจะว่าตลอดเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเดี๋ยวทุกคนนะฮะจะเอายังต่อการเดินตลาดของเฮาได้ของหลายเลยตอนนี้ฮะ ไป แม่นยังเขาเบื่อเหลืองบ่เออ ได้แล้วฮะ เด็กแถวนี้มีหยอกขิง เด็กโอเคเอาบอเอาใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง อันเท่าไหร่นี่เอาตัวทองลุ่มนะ เท่าไหร่เอ่ยห้าสิบใช่เจ้า <coughs> เจ้าคนงามได้
เอาไว้ดุนมันก็อันนี้ซื้อซอย
สาวตะบักเซ่ มาเริ่มหน่อย <laughs> นั่นดิเขาก็ต้องต่อในหนึ่งเพื่อความสวยงามเนาะ
เด็ก รุดให้ จ้า
อืมอืม เขาบเต้นไปนำวะ อัน
มีดที่หอมมีด
ไป ไปใช้ต่อ พอแล้วไปซะ
เขาก็สิออกไปสูบรถแล้วก็ไปซื้อเลื่อยตัดเหล็ก
ไปสูบใจบ่ หัวตีนรถกับแวบทุกคน เออ
เดือดเป็นจำนะคะ
บ่ได้ขี่สองคนบ่ได้ก็ได้น้อยไปละกาโง่เมาเดี๋ยวบ่
ตาคนนี้เด้อ
เออถ่ายอยู่นี่แหละเอาในหอยก่อน อ่ะ ไปหอยหอยใส่รถเดี๋ยวบ่หรือว่าอย่างไร เพราะเป็นของในรถเต็มบ่ได้บ่ เพราะว่าก็ได้ของหลายเติบทุกคนก็สิไปเบิ่งอยู่เฮือนแหละว่าสิได้ยังแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ของได้หลายๆทุกคนโอ้ยมือจะเขียว <laughs> เดมักซิดา ข้าวเมาอันนี้ซื้อเอาก็ได้ปะ ถึงได้เจ๊ขาวก็สิเลาะอยู่แถวนี้เด้อถ่าเด้อ ปวด ก็ได้หลายอย่างข้าวเมาแล้วก็อยู่ในนั่นแหละบัดเมื่อฮอดเฮือนแล้วก็สิให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังกินแน่ ตลาดปักเซ่เพราะว่ามากก็สายเติบเด้ คันมาแต่เช้าก็สิของขายหลายกว่านี้นะทุกคน ตลาดปักเซ่กันเนาะ ตอนเช้าคนคงสิหลายแถวนี้คนสิแบบว่าขายของเต็มหมดสมัยก่อนเจ๊ขาวมาซื้อของไปขายเด้ มาแต่ ห้าโมงสี่โมงห้าโมงเช้าตีสี่ตีห้า มาซื้อไก่ซื้อปลาแบบไปปิ้งขายแล้วซื้อไปส่งเขาเด็ก สมัยก่อนนะทุกคนใหญ่กับมีเด้อทุกคน
โอ้ยสบายดี
สบายด
เอฟซีจะเรียีกอะไรแล้วปวดไป
ฮะไผ่
จะข้าวเหรอ
แม่น
อ่า
เดี๋ยวขอบใจขอบใจ
เอฟซีก็ได้
ขายจังไดหมากกระทันนะ
กระทานต้องเจ้าหา
ซื้อในโลหนึ่ง
น่านเฮ็ดไปดีเด้ ก็บ่สิหาป่ะ หัวซ้ำได้เอฟซีอย่างว่าเฮ็ดแล้ว น่ารับจะหน่อยวะ
แม่นแม่น
ฮะ
มาซื้อของกิน
แม่นบ่ แต่เจ้าของอยู่จะมองนั่นนี่ว่าสนามแดงบ่
แม่นเพราะว่ามาเนี่ยเพราะว่ามาขึ้นเฮือนบิ๊กใหญ่เด็กกระเทินได้มาแล้วก็เลยอยู่เมื่อวันที่เสาห้า
วันที่จะหา
โดย ก็เลยอยู่ต่อให้
อยู่เลยเนาะ
อยู่เลยจนวันที่หกเจ็ดคนแหละเมื่อ สักหน่อยเมื่อกี้ไปสูบรถ ขี่รถมาพอตีนหัว
เออไปอีก
อ่ะลองนับเอาเบิ่งหันอันเทิน
ด้วยด้วย ไปอันนั้น แต่ก็เป็น เอฟ ซี เบจื้อจ้าแล้วกับมักซื้อดอกไม้ของเขาข้าวนางอยู่ไหน
อืม โดยโดย
แม่นเบิดแต่เอาก่อก่อจักเบิดจ้ะ ภาษาเอาใหม่เกี่ยวเหียนให้เก่ง
เป็นของกินนำกันนั่นแหละอลิต้าอากอย
แม่นเอาหักแพงกันเนาะ
โดยโดยนับเพิ่ง
มีแต่อดิตาเขาบ่เห็น
อลิต้าเพิ่งก็อยู่นี่แหละอยู่ปักเซนี่อุ้ยล่นล่น
แม่นเพิ่นอยู่ปากที่
เพิ่นพอเพิ่นเอาซ่ามาเซ็นแถวปักเซเลย
โอ้เอาสร้างมาส่งเขาบ่
แม่นแม่น มักลำไยกันจังเลยนี่
เอ้ย น้ำใหญ่บ่
เออ
รถสหายกะ
บ่เออ
เฮ้ยโอเคข่อบใจ
ใช โอ้
อยากจะลองบ่เอาระวังรถด้วย
เรียนแม่นแม่นไปเด้อขอบใจเด้อ มากันได้หลายอย่างได้ทุกคน ไหวไหวไหวมันยังหล่น พอน้องหน่อยเพื่อเอารถไปสูบไปเลยได้เห็นเลยเห็นแล้ว <laughs> เพราะว่าถนนหนทางก็แคบหน่อยนึง สูบเลย หลังจากจะเดินทางกลับเลยนะวันนี้เอาไปซื้อยังอีกบ่หรือว่าจังได ครบแล้วเอาเลยเลยตักหนัง ปะ ตลาดบอล
โลเท่าไรได้เฮ็ดบด
เห็ดบดจะเอาหรือบ่หรือว่าไปแล้วเขาจะมาซื้อจังหน่อยมันสิเน่าขึ้นมานะนะ
โลเท่าไหร่
เจ็ดสิบเลยมันก็แพะถือกว่าโตเขาซื้อ
เบิดแล้วที่
หลายแล้ว ตลาดปากเซอยู่พูนกับพูสเหล่าเลยทุกคนแม่นบ่ ไปทั้งพูสเหล่าทั้งนั้นทุกคน เจ๊ขาวกับน้องหน่อยพาดตัวตอนนี้
ร้อนมากตอนนี้ฉันจะไหม้แล้ว ไม่เคยตากแดดเพิ่งเลย
แม่นตัว ว่าเป็นอย่างดอกว่ามีแฟนต้องตกมือกับผมเอง
เพื่อเพื่อแม่คนเดียวฉันทนได้
เพื่อแม่นะ
ตากแดดก็ทนได้ค่ะ
เพื่อแม่เพื่อแฟนแบบซีโอเนาะ
ได้โอ้ยทำไมมันมาแรงจัง อาเจ๊คะติด
ซิ่งเป็นซิ่ง ไม่ให้เจ๊ขาวครับเจ๊ขาวมันขับรถจับกูเป็น ขับเป็นอยู่หักขับรถแบบ
สูบรถเขาของเขาจะมาเอาเงินนะ
แบบปุ๊บ ใครก็
สูบรถเขาเอาเงินนะ แม่ยังหรอกเงินที่แม่ใหญ่มีเงินทอดบ่หรอกเนาะ โมเห็นมางามยังไง
กูเป็นมางานยังอยู่นะ
ว่าแล้ว
หมดแล้วจำได้แล้วจำได้แล้วในซอยตั้งเขา มาหลายเถื่อวันนี้อันนี้บเจอ วันนี้ พอดีมเปิดห้างเลย
อันจะเป็นเพื่อนเบาดีข้างหลังนะ
ข้างหลังนะ
ตัวนะ งานเต็งรถ หอดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้หิวข้าวมาก
เพราะว่าเรากินยาขับสารพิษเราก็เลยออกสายหน่อยหนึ่ง มาฮอดแล้ว เป็นจังไดเป็นจังได
ร้อน
หลอน ว้ายว้าย หายไปหายไปหน่อย
มันตกเอง
มา นี่แหละ
อะไรนะเออถือมาม่ามึงกินเอามาเลย
นี่ ไม่ยังไงนะ
ขนมตะปู
ฮะมันบ่เสียใช่ปะ
ลอกมึง
ลองเบิ่งมันแต่ของมันหลายๆนะ
ไปหอดแดด
พี่น้องเลยหันเบิ่ง
เป็นดิ
โอ้ผักไรเห็ดอันนี้
แต่กะ
เฮ็ดถ้าพี่ไปซื้อเฮ็ดบดหน่อยบ่เอาเฮ็ดขาวดีกว่า
เห็ดขาวและแซ่บ
บ่นี่ซีกับขึ้นนี่แหละ
สิออมสิออม
เออ
สิออมสิออมซีนสีมือคำสีเด้อ
สีแซ่บ
สีมือน้องหน่อย
กับน้องน้อย
พอสิเฮ็ดแกงเฮ็ดใช้สิเฮ็ดออมสิเด้อ
สองคน
เออ
เฮ็ดน้ำกันนั่นแหละ
ที่เขาก็สินั่งเบิ่งสวยๆสิเป็นมือกล้องให้จุเจ้าเทียงกันอีกแล้วหนึ่งเนาะก็ได้ของมาตอนนี้แหละทุก
อยู่คลิปคอย
อันนี้แต่ว่าของตัด
คนเนาะ
อืม
อันนี้บอสมาตัด
เลื่อยเขาเอิ้นหั่น
สิมาตัดอย่าง
เออ
จะยังบอกว่าเป็นเขายังจักก่อนเจ้า
เออ
บอกคำสีสิมาตัดอย่าง
เอ้ตัดอันนั้นแหละ
ฮะ
ตัดปักเสียบ
ไปไป
อ๋อตัดปักเสียบปะก็ได้ของเท่านี้แหละทุกคนเนาะกาซีคลิปในการจ่ายตลาดจะได้จบเท่านี้
ไปต่อที่ไปข้ามซีแล้วสิเฮ็ด
เนาะกาซีไปต่อคลิปคำสีคำสีเป็นคนลงมือเหตุกับน้องหน่อยเนาะ
เอาบรรยากาศเฮาสิเก็บบรรยากาศตอนกินข้าวอันนี้เก็บบรรยากาศตอนอ่า
การ ตอนกินข้าว ไปซื้อ
ไปตลาด
ไปตลาด
ไปตลาดเนาะจังไดกะคือว่าอะไรกระจบเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กด
เนาะ
subscribe ในเด้อที่สำคัญเนาะ
อย่าลืมเบิ่งโฆษณา
อย่าลืมเบิ่งโฆษณาเนาะกาขอบมกขอบใจเนาะกาอยากให้เข้าไปเห็นยังกับคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวสองอายังคุณเป็นอัดเพลงเดี๋ยวคืนเนี่ยยังบ่ตื่นบ๊ายบา
ตื่นแล้วไปพวกนี้บ๊ายบายทุกคน
ย สบายดีสบายดี